สวัสดีค่ะ Golfing Ground Swing Tip ใน EP นี้นะคะ พิมจะมาพูดถึงท่านนักกอล์ฟที่มีอาการตีหลังลูกบ่อยๆ หรือว่ามุมเข้าปะทะลูกเนี่ยไม่สม่ำเสมอ อาจจะเกิดจากอาการที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยคลายมุมข้อมือเร็ว หรือว่าที่เรียกว่า casting นะคะ ก็คือมีอาการคลายข้อมือขณะที่ downswing นะคะทำให้ไม้เนี่ยมาโดนหลังลูกก่อนนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการ hang back นะคะ ก็คือลำตัวเนี่ยย้อนกลับไปด้านหลังขณะที่ downswing นะคะ ทีนี้พิมพ์จะใช้อุปกรณ์เพียง 1 อย่างเท่านั้นนะคะ ที่จะฝึกซ้อมใน EP นี้นะคะ ก็คือเป็นผ้าขนหนู ให้วางผ้าขนหนูไว้ที่พื้นนะคะ ให้นำลูกกอล์ฟเนี่ยวางเรียงกันประมาณ 3 ลูก ให้แนวขนานกัน แล้วก็มีระยะห่างที่พอประมาณนะคะ เพื่อที่ท่านนักกอล์ฟสามารถตีในแต่ละครั้งได้ก็คือจากลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 นะคะ เพื่อฝึกซ้อมมุมปะทะให้มันสม่ำเสมอนะคะ โดยที่เราอาจจะเริ่มจากเหล็กสั้นก่อนก็ได้ค่ะโดยวิธีการนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ มีมุมปะทะที่ดีขึ้น เหมือนกับว่ารักษามุมข้อมือไว้ จากเดิมเนี่ยอาจจะคลายข้อมือเร็ว ถ้าคลายข้อมือเร็วจะมีอาการที่หัวไม้เนี่ยจะตีไปที่ผ้าขนหนูก่อนที่จะโดนลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษามุมข้อมือเพื่อให้มุมเข้าปะทะตรงเข้าไปที่ลูกนะคะสำหรับท่านนักกอล์ฟที่มีอาการ hang back ก็เช่นกันนะคะ จะทำให้เรารักษาการ turn ร่างกายนะคะ มาด้านหน้าปะทะลูกกอล์ฟโดยตรง โดยที่จากเดิมเนี่ยถ้าเรา hang back น้ำหนักย้อนกลับไปด้านหลัง จะทำให้หัวไม้มันฟาดลงไปที่ผ้าขนหนูก่อนนะคะ ในแบบฝึกนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ รักษามุมข้อมือหรือว่าเป็นการที่เรา turn ลำตัวไปหมดนะคะ ขณะที่ downswing เนาะก็จะลดอาการ hang back ได้ แล้วก็ลดอาการคลายข้อมือเร็วได้ทำให้เราเนี่ยเข้าปะทะบอลได้แม่นยำขึ้น แล้วก็สม่ำเสมอขึ้นค่ะ